สวัสดีครับผมบีณัฐชัยนะครับผมก็ขออวยพรปีใหม่นะครับผมขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเลยปี สองพัน ห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผมยังไงก็ขอให้เป็นปีทองทุกคนนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ปีใหม่ปีนี้ใครจะไปเที่ยวไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็เมาไม่ขับด้วยนะครับแล้วก็ฝาก support ติดตามผลงานของบริษัท Y.Entertainment ของพวกเราด้วยนะครับน้องๆทุกคนเลยนะครับผมรวมทั้งผมด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันปีหน้าครับ
สวัสดีครับ ผมดิวนิติกรนะครับ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีทองของทุกคนนะครับ และขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อะไรที่ไม่ดี โยนทิ้งกลับไปในปีเก่านะครับ สุดท้ายอยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับ ฝากช่อง Y Entertainment อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราตั้งใจกันมากๆ อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ และที่สำคัญ ฝาก For Him ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคน ปีใหม่ปีนี้ต่อก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครที่คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนา สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่เราทำพลาดพลั้งไป ก็ขอให้ทิ้งไว้ในปีเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ในปีหน้านะครับ ใครที่มีแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ต่อก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เที่ยวกันอย่างปลอดภัย มีความสุขตลอดทั้งปีตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนก็ปีนี้ก็อยากให้เป็นปีที่ดีของใครหลายๆคนนะครับ อะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยก็ให้มันดีต่อไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปสนใจครับทิ้งมันไว้ แล้วก็ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานช่วงปีหน้าด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้เราติดตามกันอีก หวังว่าจะมีผลงานให้ทุกคนรับชมกันอีกนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ดีเท่าไหร่ก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผมขอให้พี่ๆพนักงานบริษัท วาย เอ็น นะครับ มีความสุขมากๆ รวมทั้ง ซี อี โอ นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีเงินใช้นะครับผมสมหวังทุกปรารถนา แล้วก็ใครที่ไป enjoy สังสรรค์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ เมาแล้วอย่าขับนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ ดูแลตัวเองด้วย ดูแลคนอื่นด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ คิดอะไรก็สมหวังสมปรารถนาครับ ขอให้เฮงๆปังๆกับปีมังกร แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของตองด้วยนะครับผม
Hallo, guten Tag, frohes neues Jahr zweitausendvierundzwanzig สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ครับทุกคน ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับพี่ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน แล้วก็เป็นปีที่รุ่งเรืองเลยสำหรับใครที่กำลังจะเปิดธุรกิจหรือว่า หรือว่าทำงานประจำก็ขอให้เจ้านายเพิ่มเงินเดือนกันทุกคนเลยนะครับผม และพีทขออวยพรให้ครอบครัวของทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงกันทุกครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยช่วงนี้ก็ทุกคนก็เดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปเที่ยวกัน ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับผม แล้วก็อย่าประมาทกันนะครับผม ไว้เจอกันนะครับทุกคนฝากตัวด้วยนะครับ Tschüss auf Wiedersehen.
สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ทุกคนก็ขอให้เป็นปีที่ดีกับทุกคนเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ใครที่ไปเที่ยวปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ กับการเที่ยว แล้วก็กลับมาทำงานอย่างมีความสุขเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าใครที่ติดตาม วาย เอ็น อยู่นะคะ ก็ฝากผลงานทั้งเตยแล้วก็น้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่า วาย เอ็น เนี่ยจะมีผลงานอะไรออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุขนะจ๊ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กิ่งอริยานะคะ ก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆ Y Entertainment ทุกคนเลยนะคะ ปีหน้านะคะ เป็นปีมังกร มังกร มังกรทองนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปีไม่เจ็บไม่จนนะคะ แล้วก็เฮงๆ ปังๆ เดินทางไปเที่ยวช่วงปีใหม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคน Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ก็ยาย่าเองนะ ขอให้ปีใหม่นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลย ปีที่จะถึงนี้นะคะ เป็นปีที่แบบเป็นปีทองสำหรับทุกคน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ Y Entertainment ฝาก support ด้วยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับพีชสุชานนท์นะครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ อะไรที่ไม่ดีในปีที่แล้วก็ทิ้งผ่านไปนะครับ ปีนี้มาเริ่มต้นใหม่กันนะครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ลุงชนัญญาพงษ์นาคเองค่ะ ปีนี้นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่าเลยค่ะ ปีนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยรวยๆเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เจริญรุ่งเรืองทางการงานนะคะ Happy Happy ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ผมนัทภัทรพรนะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อย ต้องดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ มีความสุขมากๆครับ
Happy New Year ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับทุกคนเลย กีตาร์ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ สำหรับใครที่มีแผนจะเดินทางไปต่างจังหวัด กีตาร์ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เมาไม่ขับนะครับ สำหรับคนนี้ขาดไม่ได้เลย พี่ยุ Happy New Year ครับ กีตาร์ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ นะครับ บ๊ายบาย
Happy New Year นะครับทุกคนขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็ช่วงเทศกาลไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใช้ชีวิตใช้ช่วงเวลาที่มีความสุขนี้กับคนที่คุณรักมากๆนะครับ Happy New Year อีกรอบครับ
ปีปีใหม่ทุกคนนะครับ ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ก็เป็นปีมังกรนะครับจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองทั้งหมดนะฮะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เจออันตรายนะครับ ก็เดินทางไปไหนไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันปีหน้านะครับ แล้วก็จะมีผลงานออกมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ